สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมนะหลังจากที่อาร์เซน่อลเอาชนะเบิร์นลี่ย์มาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม ก็เกมวันนี้มีอะไรให้พูดเยอะมากครับ ถึงแม้ว่าจะชนะก็ตามนะ แต่มันก็ ไม่ไหวจริงๆครับ รูปเกมเรียกว่าไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ แต่ก็แต่ก็ยังดีใจครับที่ยังชนะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นกันก่อนเลยนะครับ อาร์เซน่อลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมก็ผู้รักษาประตูจะเป็นแอรอน แรมสเดลนะครับผมก็แล้วก็แบ็กโฟร์จะเป็นโทมิยาสึเบนไวท์ มากันเยส แล้วก็เทนี่นะครับแล้วก็กลางรับหนึ่งตัวที่ยืนห้อยไว้จะเป็นปาเต้ครับส่วนกลางสองคนที่ยืนอยู่สูงกว่าปาเต้ก็จะเป็นเอ่อมาร์ติน โอเดการ์ดแล้วก็สมิธโรนะครับส่วนปีกขวาจะเป็นเปเป้ครับปีกซ้ายซาก้าแล้วก็หน้าเป้าเป็นโอบาเมยองนะครับ มาดูช็อตที่น่าสนใจในเกมสักนิดนึงแล้วกันนะผมก็เรียกว่าสิบนาทีแรกของเรานะของอาร์เซน่อลเราเนี่ยก็เรียกว่า ดูดีดูคึกคักดูมั่นใจนะครับซึ่งช่วงต้นเกมแล้วก็มีทักทายนิดๆหน่อยๆครับจากเปเป้แล้วก็ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยผมรู้สึกว่า มันยังสูสีนะครับเราเราจะดูเหนือกว่านิดนึงแต่ว่า เกมของเรามันดูเร่งไปนิดนึงนะครับผมไม่มีการผ่อนเกมคือเอะอาจจะจะโยนเข้าไปข้างหน้าจะแบบรีบจ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจนนาทีที่ยี่สิบเก้านะเราก็ได้จังหวะฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษนะที่เป็นจังหวะที่ซาก้าเนี่ยเลี้ยงลุยเข้าไปแล้วก็โดนเตะตัดเกมนะซึ่งจังหวะนั้นก็เป็นที่โอเดการ์ดครับ เป็นคนที่ปั่นฟรีคิกลูกนั้นเข้าไปอย่างสวยสดงดงามจริงๆต้องยอมรับว่าลูกนั้นโอเดการ์ดยิงดีจริงๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นเกมของเบอร์ลี่แล้วเราเริ่มจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เริ่มโดนนวด ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะผมคิดว่าเออเราอาจจะแบบผ่อนเกมมาตั้งเกมที่นิดหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่ง สุดท้ายแล้วก็นาทีสามสิบแปดแล้วก็เกือบโดนกุ๊ดแมนสันครับเพื่อนตักมาให้จากตรงกลางสนามแล้วก็พักอกเกือบจะยิงไปได้นะครับแต่ว่าจังหวะนั้นกาเบรียลมากันเยสก็กระโดดมาเคลียร์ออกไปได้ก็ถือว่า รอดไปหวุดหวิดนะครับ จนนาทีสี่สิบสี่ครับช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกเนี่ยเอมิลสมิธโรก็ได้โอกาสยิงครั้งแรกนะจากเปเป้ตวัดเข้ามาให้สมิธโรยิงไปแต่ก็ข้ามคานออกไปครับซึ่งมันเป็นโอกาสยิงที่เรียกว่า จะจะเลยของอาร์เซน่อลในในเกมครึ่งแรกวันนี้นะครับซึ่งถ้าไม่นับฟรีคิกนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ที่แบบน่าสนใจในครึ่งแรกคือโทมิยาสึไม่ได้บอลเลยจากเบนไวท์ครับ เบนไวท์แทบจะไม่มองไปทางขวาเลยด้วยซ้ำคือถ้าถ้าผมนับได้ครึ่งแรกเบนไวท์นี่ส่งให้โทมิยาสึอยู่สองครั้งประมาณนี้ครับ เอ่อมาต่อที่ครึ่งหลังนะครับเรียกว่าตอนแรกผมคิดว่าจะมีการแก้เกมอะไรให้มันดูดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่ต่างจากครึ่งแรกนะครับ มันจะมีช็อตตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยที่เบนไวท์ก็เกือบพลาดนะครับตรง มุมธงฝั่งขวาของตัวเองไปยึกยึกยักยักอยู่ตรงนั้นสุดท้ายก็เกือบโดนเหมือนกันแต่ก็ยังแก้ไขได้นะครับ แล้วก็จะมีมีนาทีที่ห้าสิบสองครับมีจังหวะที่สมิธโรหลุดไปทางซ้ายแล้วก็ มันการเข้าทำที่ดีนะแต่ยิงเบามากยิงแบบโหผมผิดหวังตอนแรกผมคิดว่าแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนี่คิดว่าเข้าแล้วแต่สุดท้ายก็ ยิงแบบไม่ได้ลุ้นเลย ซึ่งสิบห้านาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ย เป็นของเบอร์ลี่หมดเลยครับเขานวดเรายับเลย จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากอาร์เซน่อลพยายามจะโต้กลับแต่ทำไม่ได้ครับ คือ จังหวะสวนกับชิ่งกันเนี่ยมันแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาต่างคนต่างเล่นเลยคือแบบ เล่นเหมือนไม่รู้ใจกันเลยครับซึ่งมาทั้งเปเป้โอบาซาก้าคือพลาดกันหมดนะครับ แล้วก็ต่อไปจะมีช็อตสำคัญก็คือนาทีที่หกสิบแปดนะครับเบนไวท์ก็จ่ายบอลพลาดครับจ่ายให้แรมสเดลเบาเกินไปครับแล้วก็โดนกองหน้าของเบอร์ลี่โฉบมาได้แล้วก็ ทางด้านแรมสเดลก็ไปดักบอลนะครับแต่ว่าก็โดนผู้เล่นของเบอร์ลี่ด้วยซึ่งผู้ตัดสินมองด้วยนาทีนั้นเนี่ยก็คิดว่าฟาวล์แน่นอนครับตอนแรกผมคิดว่าฟาวล์ไม่น่ารอดแล้วแต่สุดท้ายพอดู วี เอ อาร์ เนี่ยสุดท้ายมันก็ โดนบอลจริงๆก็โดนบอลก่อนนะครับซึ่งส่วนตัวถ้ามองแบบกลางๆนะเป็นกลางเลยนะต่อให้เป็นอาร์เซน่อล เอ่อเป็นคนที่จะได้ฟาวล์จังหวะนี้ผมก็มองว่า ยังไงก็ไม่ฟาวล์เรื่องนี้มันโดนบอลก่อนจริงๆนะครับผมสุดท้ายกรรมการก็ไปดู วี เอ อาร์ ด้วยตัวเองด้วยก็ไม่ได้ฟาวล์นะครับก็ถือว่าไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงนี้กับผู้ตัดสินนะครับ แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับ ก็เปลี่ยนมาเล่นไนส์ลงมาซึ่งปาเต้เหมือนจะเจ็บนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็มีการช็อตเตะมุมนะครับปาเต้ก็กระโดดขึ้นไปเทคมงแล้วก็พอลงมาก็ทำท่าแบบขอเปลี่ยนตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งสุดท้ายมาเล่นไนส์ก็ลงมา แล้วต่อมาก็จะมีช็อตของเบนไวท์ครับที่ไปจับบอลว่าวครับ ไม่รู้เกมนี้แกเป็นอะไรครับเบนไวท์ก็พลาดอีกแล้วแต่ว่ายังแก้ไขได้นะครับซึ่ง จนจะจบเกมครึ่งหลังก็จะเป็นของเบอร์ลี่หมดเลยเขานวดเราตลอดเพราะเราเราทำอะไรเขาไม่ได้เราสวนแทบไม่ได้เลยนะครับในเกมนี้นะครับก็ จบเกมครับบอกเลยคำเดียวว่า คือคือ ถามว่าได้แต้มได้สามแต้มโอเคครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ รูปเกมผมบอกเลยคำเดียวว่าเล่นโคตรกากครับ เล่นเหมือนเป็นทีมท้ายตารางเต็มตัวแล้วตอนนี้คือแบบ คือแบบเล่นเหมือนแบบรอโดนอย่างเดียวครับคือไม่สามารถที่จะเงยหน้าขึ้นมาได้เลยพูดง่ายๆคือแบบเหมือนโดนกดอย่างเดียวเลยซึ่งแบบนี่มันเบอร์ลี่นะเว้ยมึงบ้าป่ะปล่อยให้เขามาทำกับเราแบบนี้ได้ยังไงซึ่งจังหวะสวนอย่างเงี้ย ไม่มีใครกดดันมากเลยนะเรายังพลาดกันเองเลยคือแบบต่อบอลก็ไม่ได้มันเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาจังหวะเข้าทำชิ่งเชิงอะไรมันแบบมันมันดูไม่ มันดูไม่ดีแล้วจังหวะขาดขาดเกินเกินแล้วมันไม่ได้เป็นแค่แบบช็อตเดียวนะครับคือแม่งเป็นทั้งเกมครับ พลาดแบบเป็นสิบสิบรอบครับจังหวะที่แบบว่า คือควรจะสวนได้มันทำไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งพลาดเยอะมากเกมนี้นะครับคือนับนับไม่ได้เลย ไม่วิ่งทำทางเพื่อนก็ส่งไม่ได้แต่พอจังหวะที่เพื่อนวิ่งทำทางให้ไอ้คนส่งแม่งก็ยังส่งไม่ดีคือแบบอะไรแบบนี้คือเกมนี้มันเป็นแบบนี้ไปหมดเลยแล้วก็นี่มีช็อตที่แบบว่าเตะขึ้นหน้ามั่วมั่วซั่วบ่อยมากเกมนี้ครับซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ไหวครับเจอสเปอร์นัดวันอาทิตย์นี้ผมว่าตายแน่ๆครับไม่รอด ส่วนช็อตเข้าทำดีๆทั้งเกมวันนี้นะผมเห็นแค่จังหวะเดียวนะครับ ทั้งเกมนี่คือช็อตที่เอมิลสมิธโรครับในตอนยิงครึ่งหลังนี่แหละครับไอตอนครึ่งหลังที่เขายิงเบาๆยิงยิงเหมือนไม่เต็มเท้าเนี่ยเข้าไปซึ่ง มันมีช็อตเดียวที่ทำเกมเข้าไปดูดีนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรดีเลยรูปเกมในวันนี้นะครับ ไอไอยิงไม่เข้าเนี่ยจบไม่ได้เนี่ยผมผมไม่ติดนะผมผมโอเคที่แบบจะยิงไม่เข้ายิงนกตกปลาอะไรเนี่ย แต่แบบมันมันเล่นกันไม่มีทรงครับผมก็ไม่เข้าใจมันซ้อมมันยังไงว่าแบบ ปวดตับอะ แต่ส่วนตัวนะเกมนี้ผมผมที่ที่ผมชอบก็มีแค่แรมสเดลนะครับโทมิยาสึแล้วก็กาเบรียลมากันเยสสามคนที่ผมคิดว่าดูดีสุดแล้ว อ่า เดี๋ยวมาเช็คฟอร์มผู้เล่นแต่ละคนกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม มาเริ่มที่ แอรอนแรมสเดลกันก่อนเลยนะครับ แอรอนแรมสเดลผมบอกเลยว่าเกมนี้ ค่อนข้าง ดูดีเลยแหละผมว่า เขาเก๋าอะเขาดูเก๋าอะ เก๋ากว่าเลโน่เยอะเลยอะซึ่ง โอเคนะทั้งเรื่องของการครองบอลจ่ายบอลออกบอลเนี่ยโอเคเลยแต่ว่าจะมีช็อตที่แบบว่า บางทีอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับเกือบทำเสียเหมือนกันแต่ว่า ลูกเก๋าลูกอะไรผมว่าใช้ได้เลยอะ ลูกกลางอากาศก็เก็บได้หมดซึ่งแรมสเดลถือว่านี้ ทำได้ดีมากครับ ซึ่งถามว่าผมผมชอบนะแรมสเดลผมอาจจะให้เป็น man of the match ด้วยซ้ำในเกมนี้นะครับ เอ่อมาต่อที่โทมิยาสึครับ ก็เรียกว่าเกมนี้ได้ลงเต็มเก้าสิบนาทีนะส่วนตัวผมมองว่าโทมิยาสึ เกมรับนี่ถือว่าใช้ได้ครับเก็บได้หมดเลยลูกกลางอากาศก็เก็บได้หมดนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของเกมนี้คือเหมือนเพื่อนก็ยังไม่ค่อยไว้ใจที่จะให้บอลกับเขานะครับเกมนี้นะก็ ยังโดยเฉพาะเบนไวท์นะครับเดี๋ยวให้เจาะเบนไวท์ทีก็เลยมาต่อที่เบนไวท์เลยแล้วกันเบนไวท์ผมบอกเลยว่า เหมือนจะดีนะในเรื่องของจังหวะการป้องกันนะแต่ว่าจะมีจังหวะที่เขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือน พลาดง่ายๆเบนไวท์วันนี้เหมือนไม่รู้เป็นอะไรครับไม่รู้ใครไปกดดันไปเซาเกตมากดดันเหรอก็ไม่น่าเกี่ยวนะคือเหมือนเกมนี้ เหมือนจะทำ ทำทรงไปหน่อยอ่ะในความรู้สึกผมอ่ะจะไปดึงช้าบ้างจะอะไรจะไปล็อก อะไรแบบนั้นซึ่ง แล้วก็มีเคสกับโทมิยาสึเนี่ยที่ผมว่าเขาเขาไม่แทบไม่มองโทมิยาสึในเกมนี้ในความรู้สึกผมอะ คือแบบว่าเบนไวท์ได้บอลมาเนี่ย จะพลิกออกทางขวาก็จะมีโทมิยาสึถูกไหมครับพลิกออกทางขวาปุ๊บทั้งๆที่เขาให้ได้แล้วเกมจะได้ไปทางขวาอะไรก็ตาม พอล็อกไปปุ๊บก็วนกลับมาให้ที่ แอรอนแรมเดลซึ่งไม่ต้องไปตั้งเกมใหม่หรือแรมเดลก็ต้อง bomb ทิ้งเพราะว่าโดนโดนบีบมาแล้วอะไรซึ่ง เป็นไว้วันนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับโทมิยาสึตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยไม่กินเส้นกันเปล่าวะไม่ถูกกันหรือเปล่าวะหรืออะไรยังไงแต่สุดท้าย ก็ไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่าช่วงท้ายเกมคือจะมีมีคลิปหลุดมาที่ว่าโทมิยาสึเนี่ย ไปนั่งอยู่กลางสนามคือจบเกมแล้วก็ไปนั่งเหมือนน่าจะหมดแรงแล้วก็เหนื่อยวันนี้เล่นเต็มเกมด้วย ก็มีเบนไวท์ครับที่เข้าไป ฉุดโทมิยาสึขึ้นมาแล้วก็กอดให้กำลังใจกันก็ถือว่าก็คงไม่มีไม่ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรกันครับมันน่าจะมีปัญหาที่เบนไวท์ไม่รู้เป็นอะไรครับ คือออกบอลกันแค่กาเบรียลแล้วก็คือแรมสเดลมันจะมีอยู่ประมาณนี้เบนไวท์วันนี้แปลกๆครับแล้วก็มีพลาดตรง จังหวะเกือบทำทีมเสียจุดโทษนะครับซึ่ง ก็ถือว่า ยังสอบไม่ผ่านนะกับค่าตัวห้าสิบล้านนะในมุมของผมนะยังยังถือว่า เขาเรียกว่าอะไรมันยังสร้างความแตกต่างกับร็อบโฮลดิ้งไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีกว่านิดนึง <laughs> มาต่อที่กาเบรียลมากันเยสครับ ผมมองว่าเขาเป็นคนที่เล่นดีนะวันนี้นะในเรื่องของการป้องกันลูก ลูกโจมตีของเบิร์นลี่เนี่ยทั้งลูกกลางอากาศแล้วก็ลูกทาง open play ต่างๆก็ถือว่าวันนี้มากันเยสทำได้ดีนะครับในส่วนตัวของผมนะแต่ก็จะมีจังหวะที่เคลียร์ไม่ขาดอยู่บ้างนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เสียประตูครับวันนี้ ส่วนคิรันเทนี่นะครับ คืออย่างที่บอกครับคือตอนนี้คิรันเทนี่ ไม่ได้แย่ครับแต่ก็ไม่ได้เล่นดีอะปกติเขาจะเล่นดีกว่านี้คือเขาเล่นต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองอะ ซึ่งก็ ไม่มีอะไรเกมรับไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงครับเทนี่ก็ถือว่าปกติแต่ว่า เกมรุกก็เรียกว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับซึ่ง ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายก็เหมือนจะเป็นตะคริวด้วยก็เปลี่ยนตัวออกไปนะ เอาตาวาเรสมาแทน แล้วก็ มาต่อที่โทมัสปาเต้ครับวันนี้ก็ได้เล่นเป็นตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลด้วยนะฮะก็ เรียกว่า ส่วนตัวผมมองว่าปาเต้ก็ยัง ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากในเกมนี้นะครับแต่ก็มาช่วยเกมรับเยอะอยู่นะเพราะวันนี้ยืนเป็นกลางรับเต็มตัวนะครับ แต่ ก็พลาดบ่อยเหมือนกันปาเต้นะครับวันนี้วันนี้เราพลาดกันเยอะครับการออกบอลของนักเตะเหล่านี้มีคนพลาดกันบ่อยมาก แทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็ปาเต้ก็จะมาเจ็บด้วยในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็เอาเป็น เมเลนนายส่งมาแทนนะครับ มาต่อกันที่เกมรุกสี่ตัวอ่ะห้าตัวด้านบนแล้วกันรวมโอบามายองด้วยนะซึ่ง ห้าคนวันนี้ ผมมองว่าเล่น เล่นไม่ดีเลยสักคนครับ แต่ถ้าดูดีสุดก็คือมีมาร์ตินโอเดกาที่ผมรู้สึกว่าโอเดกาเนี่ย พยายามที่จะ พาบอลขึ้นมาพยายามที่จะเป็นตัวเชื่อมเกมให้กับเพื่อนๆแต่สุดท้ายมันก็ แบกไม่ไหวครับเพราะว่าอีกสี่ตัวที่เหลือมันทำอะไรไม่ได้เลยครับ เอมิลสวิทโร ก็ถือว่าใช้ได้ครับเอมิลสมิธโรวันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่มันจะมีจังหวะที่สุดท้ายจังหวะที่เด็ดที่จังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะสุดท้ายสมิธโรทำไม่ดีครับ ซึ่งจะมีช็อตที่ สมิธโรเนี่ยตัดบอลได้จากตรงกลางสนามนะครับ แล้วก็ลากเข้าไป แล้วแทนที่จะ ในครึ่งแรกนะแทนที่จะ แล้วเปเป้หลุดไปทางขวาเนี่ย คือถ้าจ่ายดีๆยังไงก็จบสกอร์ได้แน่นอนแต่สมิธโรลูกนั้นก็จ่ายเบาอีกครับ แล้วก็มีช็อตที่สมิธโรยิงก็ยิงเบาอีก นะครับสมิธโร ก็ จังหวะที่เด็ดที่ขาดตรงนี้มันก็ ยังไม่ดีพอครับ ในในฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไม่นับให้เกมนี้จังหวะที่เด็ดที่ขาดของสมิธโรในฤดูกาลนี้ยังไม่ดีนะครับในเรื่องของการออกบอลในเรื่องของการ ส่งบอลให้เพื่อนยังไม่ดีพอแล้วก็เกมนี้เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วยยังไงต้องรอติดตามอีกทีนึงนะครับ มาต่อกันที่บุกโยซาก้าครับก็คือ เล่นไม่ดีเลยครับสำหรับผมนะผมมองว่าซาก้าเล่นไม่ดีเลยอะ จับบอลแรกไม่ดีลั่นทำเสียบอลตลอดถ้าไม่นับลูกที่ว่าเอ่อไปเรียกฟรีคิกให้กับให้กับให้กับทีมเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยครับสำหรับบุกโยซาก้าวันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกคือผมอยากเห็นซาก้าอยู่ทางขวามากกว่าผมรู้สึกว่าซาก้าอยู่ทางซ้ายมัน ประสิทธิภาพของเขาลดลงนะในความรู้สึกของผม มาต่อที่เปเป้ครับปีกขวาวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับจังหวะสุดท้ายไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมครับ ก็ ผมไม่อยากจะพูดอะไรกับเปเป้เยอะเพราะผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชอบในตัวในการเล่นของเปเป้อยู่นะครับ เอ่อมาต่อที่โอบาเมยองครับหน้าเป้าของเราวันนี้ก็เรียกว่าเงียบเลย พักบอลก็ไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ วันนี้อาจจะลงมาเชื่อมบอลเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่เล่นเป็นแบบ playmaker ตัวเดียวนะครับเราเล่นเป็นเหมือนเบอร์แปด สองคนอยู่ด้านหลังของโอบาเมยองโอบาเมยองก็ต้องลงต่ำมาเพื่อเชื่อมเกมนิดนึงซึ่ง ก็ ยังเล่นไม่ดีครับโอบา มีจังหวะที่ว่าโต้กลับก็ยังทำขาดขาดเกินเกินทำเสียบอลอะไรบ้างไม่ได้เชื่อมบอลกับเพื่อนไม่ได้ทำเกมรุกไม่ได้นะครับ ซึ่ง เหมือน อย่างที่บอกครับ ห้าตัวของเราเกมรุกวันนี้ สอบไม่ผ่านสักคนครับ เออแล้วมันก็จะมีจังหวะช็อตที่แบบว่าช่วงท้ายเกมของโอเมยองเนี่ยที่แบบว่าเออทำเกมรุกมาแล้วพลาดบอลปลิ้นไปทางซ้าย แล้วแทนที่ว่าโอบาอยู่ทางนั้นนะแทนที่จะวิ่ง speed ไปเอาบอลน่ะผมเข้าใจมันช่วงท้ายเกมอาจจะคิดว่ากรรมการเป่าหมดว่าผมไม่รู้อะแต่เห็นแค่โอเดกาดวิ่ง sprint ไปเอาบอลเพื่อจะเอามาเล่นต่อแต่โอบากลับเดินแบบมองอะไรอะผมไม่เข้าใจโอบาเป็นอะไรอะ คือเหมือน ไม่มี passion ในเกมแล้วผมก็ไม่รู้แต่คือผมไม่โอเคกับโอบาช็อตนี้นะผมบอกเลย เอ่อส่วนพวกตัวสำรองที่เหลือแซมบี้โรกังก้าลงมาก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างรวมถึงมิเลนไนล์แล้วก็นูโน่ตาวาเรสตัวไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมากนะครับ ซึ่งคือสรุปเลยนะครับในลีกเนี่ยผมไม่นับคาราบาวครับนะครับ ผมรับแค่ในลีกนะครับ คือยังห่วยแตกอยู่ดีครับในเรื่องของรูปเกมนะครับ ขอย้ำนะครับคือเรื่องของรูปเกมนะ คือการเข้าทำไม่มีจินตนาการอะไรเลยครับผมดูทุกนัดเลยมันแย่หมดเลยครับ วันนี้เนี่ยเปลี่ยนแผนมาผมคิดว่ามันจะดีขึ้นนะครับแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเหมือนเดิมครับจะ สี่ สาม สาม จะ สี่ สอง สาม หนึ่ง จะหลังสามหรืออะไรก็หรืออะไรก็ตามอ่ะ การเข้าทำรูปเกมมันก็ยังห่วยเหมือนเดิมผมผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าเตต้ามันซ้อมมันยังไงอ่ะผมอยากเห็นมากๆเลย ยิ่งช่วงแบบพักครึ่งเงี้ย คุยอะไรกับนักเตะบ้างอ่ะกระตุ้นนักเตะยังไงหรือแก้เกมไหมทำอะไรบ้างเนี่ยผมผมอยากรู้มากๆเลย แต่ก็ยังดีครับได้สามแต้มกลับมาครับอย่างน้อยคืนนี้ก็ยัง พอนอนหลับได้ครับ <laughs> โอ้ดีกว่าแพ้ครับ ส่วนใครที่ ขอเสริมนิดนึงนะส่วนใครที่บอกว่าไม่เป็นไรเล่นได้แค่นี้แต่ชนะได้ก็ได้สามแต้มก็ถือว่าดีแล้วเนี่ย อันนี้ผมผมผมขอพูดในมุมของผมนิดนึงนะผมผมไม่ได้ว่านะที่ใครจะจะคิดแบบนั้นนะแต่สำหรับผมเนี่ยคือ ในมุมของผมเนี่ยคือมันดีจริงครับที่ได้สามแต้มอ่ะแต่ถ้าถ้ายังเล่นแบบนี้อยู่รูปเกมแบบนี้อยู่ผมว่าไม่รอดครับไปไม่ถึงฝั่งแน่ๆ เราไม่ได้โชคดีแบบนั้นจนถึงนัดที่สามสิบแปดแน่นอนอ่ะผมว่า มันจะไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยอ่ะจะเป็นอยู่ในลำดับกลางตารางด้วยซ้ำตอนนี้ถ้ายังเล่นฟอร์มแบบนี้อยู่นะซึ่งผมเข้าใจนะบางคนที่ ที่คิดแบบนั้นนะคือเขาอาจจะไม่ได้หวังอะไรแล้วแค่ชนะได้ก็คือแบบโอ้โหก็ดีแล้วแล้วก็คือแบบปลงแล้วครับแต่แต่ผมอะ ผมยังหวังอยู่อะ ผมยังอยากเห็นทีมของเรามันมันดีกว่านี้ครับคือตอนนี้ผมรับไม่ได้กับรูปเกมเลยตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วถ้าใครดูนะครับ ไม่ต่างจากซีซั่นที่แล้วเลยแล้วก็แค่แค่สองนัดล่าสุดเนี่ยเราโชคดีแค่นี้ที่สามารถ ยิงได้จากลูกแบบ set piece ถือถือว่าโอเดกามาเติมเต็มตรงจุดนี้นะครับในลูกลูกลูก set piece เนี่ย แล้วก็เกมที่แล้วก็ถือว่ายิงได้แบบ มีโชคช่วยอ่ะซึ่งเกมที่ผ่านมาที่ผมว่าคือมันไม่ได้มีจังหวะเข้าทำที่แบบโอ้โหมัน ที่ที่ดีเลยอ่ะ ซึ่งอย่างที่บอกคือผมผมผมรับไม่ได้กับรูปเกมที่ผมอยากเห็นทีมดีกว่านี้ครับ ยิ่งเกมนี้คือแบบเจอกับเบิร์นลี่นะเว้ยโดนนวดซะแบบเสียทรงอ่ะ เหมือนทีมเราเป็นรองเบิร์นลี่ด้วยซ้ำจากรูปเกมนะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่แรกคือมันเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าจะเรื่องวิเคราะห์ฟอร์มต่างๆอะไรซึ่งเป็นมุมของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ <laughs> มันมีมันจะมีล่าสุดที่มีพี่คนหนึ่งมาเม้นในในก่อนเกมของของวันของก่อนเกมของเบิร์นลี่เนี่ยมีพี่คนหนึ่งมาเม้นบอกว่า เอาโทมิยาสึมาเล่นปีกขวาแทนเปเป้ได้ไหม มันเป็นความคิดของพี่เขาอย่าโกรธกันนะคอมเมนต์อย่างนี้นะครับซึ่งผมผมบอกกับผมไม่โกรธครับผมชอบด้วยซ้ำที่พี่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเหมือนกัน มันเหมือนเพื่อนมานั่งคุยกัน คุยเรื่องฟุตบอลกันมันสนุกดีครับแต่ละคนมันก็คิดไม่เหมือนกันหรอกครับ อยู่แต่เราก็เอาความคิดมาแบบมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันผมว่ามันสนุกดีครับแต่ก็ อันนี้ขอแนะนำถ้าโทมิยาสึมาเล่นปีกเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะครับเขา เขาเหมาะเกมรับมากกว่าแล้วกันอ่ะผมบอกแค่นี้แต่ก็ผมไม่โกรธอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์จะแตกต่างจากผมก็ได้อะไรเงี้ยผมว่า มาแชร์ความคิดกันสนุกแน่นอนครับ เอ่อยังไงก็เชียร์กันต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวอาร์เซน่อลจะเตะอีกทีในในกลางสัปดาห์ในเกมคาราบาวครับนะก็จะเจอกับวิมเบิลดันนะแล้วก็จะไปเจอสเปอร์ในวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีแล้วกันนะส่วนพวกข่าวอัปเดตต่างๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Trap Football นะทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมเจอกันใหม่กันหน้ามีความสุขมากผมสวัสดีครับ